เออ
สวยสวย
อ้าว
เนินเนินเนี่ย
โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักผมก็เจ็บไป
น็อก
โอ้ยพอเอ้ยกูจะวิ่งตามเขากูก็โดนเนาะ
โอ้ยเหี้ยแม่งข้างบนผมยิงน็อกไปแล้ว
ไอ้ ไอ้ตำถาดไอ้สัตว์
เฮ้ยรถมา
มาแล้ว
โอ้โห มันก็อย่างอันนี้เนาะ ลาบผมไอ้สัตว์
เอาตำหมดลาบมา
เอ้ยเฮีย
ไปตรง
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยมีปืนแล้ว
ไอ้เอ้ยไม่มีอะไรเลย โอ้โหสามแยกก็มี
เอ้ยไม่น็อก
น็อกแล้วน็อกแล้ว
ลูกหมด แล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์ตำถาดไอ้เหี้ย
ไอ้กระสุนหมด
ชื่อมึงนี่กวนตีนจริงๆนะไอ้
อะไรนะ
บนหัวมา
ถาด ฝั่งนี้เราเหยียบมาเหยียบมาแม่ ยังจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นอีกเหยียบมาอีกนู้ออกขวานิดนึง
บนหัวว่ะ
มุมนี้ได้อยู่ มุมบี้อะไม่ได้มุมผมน่ะได้
เข้าบ้านไปหาไอ้นุ ไอ้หัว
ผมตลบหลังให้
บนหัวเรามา
งัดหลังแม่งเลย
ตลบหลังตลบหลัง ตลบหลังเองตลบหลัง
เล่นเล่นฝั่งนี้ก่อนเพื่อจะเอาเนินเขาโน่นอ่ะ ต้องเอาฝั่งนี้ก่อนเอาไป จะเอาเนินโอ้ยพอเอ้ยกูจะวิ่งตามเขากูก็โดนเนาะ
โอ้ยเหี้ยแม่งข้างบนผมยิงน็อกไปแล้ว
ไอ้ ไอ้ตำถาดไอ้ ข้างบนน็อกยัง
น็อกแล้ว วุดซ้ำดิ เออตายแล้วแก้วอ่ะมึงแก้วสมชื่อ
เออ ไกลตัวไกลตัวไกล
วุด
กระสุนกูไม่มีแล้ว
วุดยิงมาฝั่งกูดิ อีกตัวอยู่ข้างกูเนี่ย
โคตรดีดเลยปืน กลางเงิน
อยู่ในบ้านกูเฮ้ย
เอออยู่นะ เฮ้ยโน้โน้
วุดค้ำมึงค้ำ มึงกดเลยกดทางไหนก็ทางนึงอ่ะ
ไม่ไอตัวไอไอตัวไกลมันกดกู ก่อนดูก่อน ก่อนดูตัวไกล
พี่ตีเราจะโดนคู่ไว้เนี่ย
ตีตีค้ำไว้ตีพี่เลือดไม่ค่อยมี
ที่ตรงนี้มีพี่กัน
ตียิง เออ
สวยสวย
เหลือเนินนี่เหลือเนินนี่ใกล้ๆนี่
อ้าว
เหลือเนินนี่
โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักผมก็เจ็บว่ะ
น็อก นั่นที่พี่บอกอะ จะตำถั่วเลย
เฮ้ยตรง พี่กวนหน้าหน้าพี่น็อกปะ
นอกเหรอ
เออ
โอเคพี่ฆ่าแล้ว
ตำถั่วแหละโอเค
เขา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 เก็บของหน่อย
โน่นอยู่หลังโน่นอยู่หลังโน่น
ผมว่ามันไม่มียาเลยว่ะ
ตำลาบ
เฮ้ยรอดได้ไงวะเนี่ย
ไม่มียาเลย
เฮ้ยแต่ตำเหลือตัวเดียวแล้วแกงตำอ่ะ
โอ้
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
ย หลังหินหลังหินหลังหิน
โอ้ยอีเหี้ยแม่งหลังหิน
อืม ไม่มียาแล้ว
มึงต้องรีบมาแล้วไม่มีก็ต้องมาดูเลือดแต่ละคนดิ
โอ้ย
เฮ้ยตำหมดแล้วตำตายหมดแล้ว
พี่รุนตัวข้างหลังยิงก็ดิ
อ้าว
ตัวตัวหลังมันยิงตายไปแล้ว
คานลงมาดีกว่าคานลงมาดีกว่ามาให้กันชุบดีกว่า
กันลงกันมากันมา
พี่กรณ์มาชุบตรงนี้
แก๊งตำตายหมดแล้ว
บอทที่อะไรวะ แข็งแกร่งนะวะ
ไอ้ข้างหลังโดนบอดยิงเหรอ
ไม่รู้ดิมันเป็นไอ
ไม่รู้บอทหรือคนวะ
เอสแอล อาร์ ยิงมันอะ
อ๋อ
ไปคนแล้วนะเนี่ย
ระวังเดี๋ยวมา รีบชุบอ่ะ
ไปหายาก่อน
ไม่มีใครมียาเลย
ยาอีกไม่มีเลย
ไม่มีเลยยา
ไม่มีเลย
อ่า
แต่ยาพันสี่อันเลย เฮ้ยรถมา
มาแล้ว
โอ้โห มึงก็อย่างอันนี้เนาะ
เฮ้ย
ลาบผมไอสัตว์
เอาตำหมดลาบมา
เอ้ยเฮีย
โอ้ยเฮียนมีรูยิงตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ซ้ายซ้ายเนี่ยเนี่ยซ้ายซ้าย โอ้
Marked a location.
ยังไม่มียา
เหี้ย ยา
เดี๋ยว
แม่งมีรูยิงได้
ลาบ
เหี้ยตำตำตายหมดแต่ลาบมา
<laughs> ไอชิบหายเอ้ย
หิวข้าวเลย
เจอไม่ทัน
ไปละ
แล้วเนาะ
อยู่นะเอาอยู่นะพี่เฝ้าฝั่งนี้อยู่เดี๋ยวหลังเข้า
น็อกสอง
อืมทางนี้ก็ยิงกันระนาวเลยเว้ย
มีกี่ตัวเฮ้ยมีอีกมีอีก
ฝั่งนี้สองที่
น็อกสาม สี่ขึ้นเลย
ขนมปังขึ้นแล้วขนมปังขึ้นแล้ว
ให้อยู่ให้อยู่
อ้าวหมด
สวย
Enemies ahead! Thank you.
โอเค โอ้ไม่แตก
Okay.
ม้วนมากไหม เดี๋ยวหามุมกัน เอ้ย ชี้สัตว์เอ้ยใครยิงวะ เอ้ย เพื่อทำไปได้อย่างกัน เออนั่นไงหัวมาแล้ว เลยทำเล่ดีเถอะวะ เฮ้ยสวย วัดแตก วัดแตก อ๋อเห็นละ
Charge!
ดาวนี่วะ
Form up on me. Enemies ahead! Enemies ahead!
ข้างบนเลยเหรอ
Enemies ahead!
ไม่นะ อ่ะเอ้ย ตัวดาวอีกแยะ สวยแบก <laughs>